สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำยำกระท้อนหอยลายกินกันนะคะ ทำกันแบบง่ายๆ แต่ว่ารสชาตินี่คืออร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำด้วยกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนะคะ แน่นอนค่ะ จะต้องมีกระท้อน หัวหอม มะนาว พริก น้ำตาลมะพร้าว ผักกาดขาวไว้ตกแต่งจานนะคะ แล้วเราก็ใส่หอยลายกับถั่วด้วยค่ะ วันนี้ใช้หอยลายกรอบนะคะ และน้ำปลานะคะ เราจะใส่น้ำปลาไปในน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวตามลงไปค่ะ เป็นการทำน้ำยำแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำตาลมะพร้าวถ้าหากว่าเป็นก้อนนะคะ ก็บี้บี้บี้ให้ละเอียดด้วยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ ตรงนี้สามารถปรับอัตราส่วนได้ตามรสชาติที่ชอบเลยนะคะ แล้วเราก็ซอยหอมเตรียมไว้นะคะ นำผักกาดขาววางรองในจานเพื่อความสวยงาม และได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในชามนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกกระท้อนกันนะคะ ปอกเปลือกกระท้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ให้เราเฉาะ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 กระท้อนด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็นำกระท้อนที่เราเฉาะเรียบร้อยแล้วไปแช่ในน้ำเกลือ แช่ไว้สักครู่เราก็นำกระท้อนมาหั่นเป็นชิ้นๆเลย นำมาวางในจานที่จะเสิร์ฟเลยค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้นำไปคลุกก่อนหรือว่านำไปตำนะคะ แล้วก็โรยหัวหอมที่ซอยไว้แล้วลงไปเลยค่ะ โรยหน้าลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำยำค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ น้ำยำ โรยหน้าสุดท้ายด้วยหอยลายและก็ถั่วนะคะ น่ากินมากๆเลย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ตั้งชื่อเมนูนี้ว่ายำกระท้อนหอยลายนะคะ กินแล้วได้ทั้งวิตามินและโปรตีนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ